เสียใจนะคะ
ไม่อยากให้เกิด ไม่ไม่อยากให้เกิด เพราะถ้าเกิดชาวบ้าน หวาดกลัว จะไปกรีดยางกลางคืนก็ผวา ไม่รู้วันไหนว่าลูกหลานของเราจะจะโดนเมื่อไรอย่างไร อยากให้พื้นที่ของเราสงบ เรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงไม่อยากครับ เพราะถ้าเกิดขึ้นแล้ว ชาวบ้านก็ กลัว ไม่กล้าออกไปไหนกลางคืน จะไปพบปะพี่น้องก็ลำบาก ต้อง ช่วยกันสอดส่องดูแล ช่วยสังเกตคนแปลกหน้า
เสียใจนะคะ ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้น เพราะมันมีแต่การสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน ก็อยากให้อยู่กันอย่างสันติสุขนะคะ อยากให้มีความสุขกันมากกว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆ